สวัสดีครับโยผม Jcosh นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม King god castle ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเป็นตัวของสกินของเอวานะครับ ที่มาพร้อมกับพาสซีซั่นที่ 16 นะครับผม ก็ในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมจะไปรีวิวที่อารีนาครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะขอใส่สกินให้ตัวของเอวานก่อนนะครับ โอเค ก็จากที่ดูตรงนี้นะครับ ภาพ art นี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม โอเค ผมจะขอรีวิวเป็นตัวของเอวานก่อนนะครับ ตัวของเอวานเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเป็น fighter mage ก็ได้นะครับ ก็คือเน้นไปที่พลังเวทเป็นหลักของตัวเองนะครับ เนื่องจาก skill ของเขาเนี่ยจู่โจมอัฒจันทร์นะครับ จะปล่อยพลังเวทนะครับ เป็นดาบเวทนะครับฟาดไปนะครับ เป็นระยะทางตามยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะคิดจากพลังเวทเนาะ ตอนปลดล็อกที่เลเวล4นะครับ ตัวของเอวานะครับ จะเติม mana 100%นะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ตอนปลดล็อกที่เลเวล8นะครับ ก็จะเพิ่มพลังเวทมนต์เนี่ย ก็คือพลังโจมตีเวทมนต์นะครับ อีก 40% ครับ มาดูความสามารถพลังปลุกพลังนะครับ ก็ปลุกพลังฮีโร่เนาะ ตัวแรกครับก็คือผ่าคลื่นนะครับ damage ของ skill จู่โจมอัฒจันทร์เนี่ย เวลาโดนศัตรูหลาย ๆ ตัวนะครับ จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเนาะ ต่อตัวนะครับก็จะเป็น 20%สูงสุดได้มากสุดเพิ่มได้ถึง 100%เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับปลดปล่อยดาบนะครับ การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นการใช้ skill ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเบามากนะครับ เป็น 40% ของ damage นะครับ แล้วก็ระยะมันจะระยะช่องเนี่ยความกว้างของมันนะครับ จะล็อกไว้ที่ 3 ช่องเนาะ ผมจะเลือกเป็นตัวผ่าคลื่นนะครับ เพราะว่าตัวปลดปล่อยดาบเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะมาดูตัวทีมที่ผมจะใช้นะครับ ทีมหลักๆนะครับ ก็จะเป็นเอวาน เชลดา แล้วก็ลูเนีย กับบาดีครับ ส่วนอีก2ตัวนี้ก็คือเอามาประดับเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับแท่นบูชานะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแท่นบูชาฮีโร่15 กับแท่นบูชาความโลภ10 ครับ ในการเลือกอันนี้ก็คือเหมือนกับการรีวิวของตัวอาร์มิสเลยนะครับ ตัวอาร์มิสเนี่ยก็จะใช้อันนี้เหมือนกันเนาะเพื่อหาตัวรีตัวมาสร้างดาวให้ตัวของเอวานได้เยอะๆนะครับ ต่อมานะครับจะขอพูดถึงเรื่องสมบัติที่ผมจะใช้นะครับ สมบัติที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือหน้ากากภาพลวงตานะครับ จะสามารถ Copy ตัวของเอวานได้นะครับ จะสามารถ Copy ได้ 75% ของตัวเอวานนะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็ยาวิเศษยืดเวลานะครับ เป็นของที่ยาสามัญประจำบ้านเลยเนาะใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ทั้งเพิ่ม damage ทั้งสามารถยื้อได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นกันเลยนะครับมาอยู่ตรงหน้าอารีนาแล้วเนาะจากที่สังเกตนะครับก็ผมมีทดลองไปด้วยนิดหน่อยนะ ก็ผมก็ลองปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีที่สุดแล้วนะก็ทีมที่6ครับโอเค โดยที่เราจะใช้เนี่ยเราจะทำเอวานเป็นดาวลุงนะครับ1ตัวแล้วก็มีตัวซับเป็นลูเนียอีก1ตัว อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเชลด้านะครับยืนแท้ง ส่วนตัวของ บาดีนะครับก็จะคอยเพิ่มมานาให้ตัวของ เอวานนะครับ โอเคครับก็โอ้โหออกมาค่อนข้างดีเนาะ ประมาณนี้น่าสบายเนาะ ทีมนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำว่า ให้ใช้มากเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวของเอวานเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ พอไหวละกันเนาะ ไม่แนะนำให้ปั้นเป็นตัวแรกๆด้วยนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวมีมเนาะ ผมอยากได้ 5มากเลยนะ โอเคจะได้วางได้เนาะ เชลด้า เล่นตามนี้ไปก่อนก็ได้เนาะ นี่นะครับโห skill คือค่อนข้างเท่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยน effect skill อะไรมากเนาะที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยก็คือตัวของเอวานเองนะครับ ตัวของเอวานเนี่ยค่อนข้างจะเท่มากๆเลยเนาะ ผมจะใส่ตัวเวทนะครับให้ตัวของลูเนียแล้วก็เดี๋ยวตัว ธนูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ตัวของบาดีเนาะ หาก่อนครับ โห ถ้ามาอย่างนี้นี่ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่งั้นผมน่าจะวางอย่างนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าตัวของเชลด้าผม ค่อนข้างจะดาวน้อยมากเลยนะ นี่นะครับผมจะเพิ่มให้ตัวของบาดีนะครับ เพื่อให้มันตีเร็วๆแล้วก็เพิ่มมานาให้กับตัวของเชลด้าไม่ใช่ตัวของเชลด้าเนาะตัวของเอวานให้ได้เร็วๆนะครับ โอเคครับ คือมันค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับถ้าเล่นกับพวก ศัตรูปกติพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปเจอในอารีนาจริงเนี่ยมันจะแพ้พวกของ Mighty Block นะครับก็คือเกาะอมตะนะครับหรือว่าโล่อมตะเนี่ย ที่อีกฝั่งหนึ่งสามารถใช้มาได้นะครับ หรือว่ามันจะมีโล่อมตะจากพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้เชลด้าผมนี่คือแบบออกมาน้อยมาก โอเคเราขายทิ้งนะครับ วนเงินมาเล่นต่อเนาะ เชลด้าผมไม่ออกจริงๆนะเนี่ย จะลำบากนะครับ โอเค ก็อย่างน้อย1ดาวเงินก็น่าจะโอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมจะรีบทำตัวของเอวาน ดาวลุงนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าดาวอะไรเหมือนกันนะ ก็คือมากกว่า2ดาวทองครับ ก็น่าจะลุงไม่ก็เพชรละมั้งครับ ตัวที่เราเอาเงินมาวนเนี่ยก็จะมีแค่2ตัวเนาะ ก็คือชองอากับตัวของยอนนะครับ ในตานี้ ตรงนี้ผมว่าเริ่มตันแล้วนะ โห งั้นขายอันนี้ทิ้งเนาะ แล้วก็เอา ตัวดาวสูงมาแทนเนาะ ผมคิดว่าน่าจะต้องพยายามทำให้ได้เนาะ ตอนนี้ผมน่าจะไม่เพิ่มตัวของบาดีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้คือตัวของเชลด้ากับตัวของ เอวานมากกว่านะครับ จริงๆผมไม่อยากจะขายลูเนียนะ แต่ว่ายอมก่อนแล้วกันครับ โอ้โอเคครับ สวยเลยนะ โอ้โห อย่างนี้ผมคิดหนักพอสมควรนะ ผมไม่งั้นผมอาจจะเอาอันนี้วางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยว จะขายตัวที่เหลือทิ้งนะครับ เพื่อให้วางได้อีกตัวหนึ่งนะ จะได้ damage มากขึ้นอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ สมุดผมคิดว่ารอเพิ่มให้ ตัวของลูเนียอีกตัวหนึ่งให้กลายเป็น2ดาวทอง ก็ได้ครับ แล้วก็ monster ที่เราสู้ของอารีนาในซีซั่นนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่าเราเจอด่านหนึ่งเนาะ อันนี้ให้โล่ใช่ไหม ถ้าที่ผมจำได้ ผมเอาเป็น ผมอยากได้เวทนะเนี่ย แต่ว่า อันนี้ก่อนก็ได้เนาะ ไม่มีปัญหาครับ โอ้เชลด้าเราจะหนามากๆเลยเนาะ ตัวของเอวานเนี่ยไม่ได้ใช้พลังโจมตีปกติสักเท่าไหร่นะครับ จะเน้นเป็นพลังเวทเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับเป็น fighter เวทนะครับ ตันจริงๆนะครับเนี่ย โอเค ตันกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค ได้อยู่เนาะ เริ่มเคลียร์ทางให้เราได้เล่นต่อครับ ตอนนี้เชลด้าผมจะไม่ทำเพิ่มแล้วเนาะ ก็จะมีตัวที่ใช้เอามารีเงินได้ 4 ตัวนะครับ เชลด้า บาดี แล้วก็ ชองอากับยอนนะครับ โอเค จริงๆ ตัวของเอวานผมก็ไม่ต้องการแล้วเหมือนกันนะ อยากได้เป็นตัว sup มาเพิ่ม damage ดีๆมากกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้จริงๆน่าจะพอแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมน่าจะ เพิ่มให้เชลด้าได้ยืนสัก2ตัวเลยนะครับ ผมเผื่อได้เชลด้าอีกตัวนึงนะ ที่เป็นโอเคไม่ได้นะ2ดาวเงิน นี่นะครับก็ มันค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ ถ้าเราได้เป็นเชลด้าดาวลุงแล้วเนี่ย ไม่ใช่เชลด้านะครับ ตัวของเอวาเนาะดาวลุงนะครับ มันจะกวาด ได้หมดเลยนะครับ ก็คือมันจะได้ทั้งหมด 7 ช่องเลยนะครับ ก็ถ้าวางตรงกลางก็คือจะโดนทุกตัวเลยเนาะ โจมตีดูดเลือดลด damage skill ตายฟื้นคืนชีพนะครับ ผมน่าจะใส่ให้เอวานดีกว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยเนาะ โอเค จะหาทีมเล่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank แพลตินัมเนาะ ใช่ครับ อยู่ที่แพลตินัมนะครับ ครึ่งขึ้นมาเนาะ ผมคิดว่า น่าจะเจออันนี้ลำบากอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเจออันนี้ก่อนแล้วกันครับ ที่แพ้ก็ที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเป็นโล่อมตะเนาะ ถ้าเอวานเนี่ยไม่สามารถกวาดตายได้ตั้งแต่แรกๆเนี่ย เอวานจะลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอวานเนี่ยมัน จะบอกว่าเป็นตัวที่ไม่เก่งเลยก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ยังพอเล่นได้เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ ยังมีตัวที่เก่งกว่าเนาะ นี่นะครับ damage มันค่อนข้างจะเวอร์อยู่เหมือนกันนะถ้าเราไม่ได้เจอทีมโหดๆมากนะครับ อ๋อรอบนี้เราเจอเป็นตัวของเฮลล่าด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยเฮลล่าก็เพิ่ง nerf มาด้วยเนาะเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปรีวิวในเร็วๆนี้เนาะตัวของเฮลล่าลงอารีนานะครับว่าการ nerf ของมันเนี่ยมีส่งผลต่อ ตัว ทีมที่เฮลล่าใช้ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับโหคือหายไปเลยนะตัวเฮลล่าเมื่อกี้ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเลเวลต่ำกว่าเนาะเขาแค่เลเวล10เองนะครับ ไม่มีตัวที่ผูกปลุกพลังเลยเนาะ ประมาณนี้ก็ได้ครับ สบายเนาะอันนี้ยังสบายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งเนาะทีมอารีนาตัวนี้เนี่ยก็เอาไปใช้ตามกันได้ นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทีมที่แนะนำที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูทีมโหดๆเลยนะว่ามันจะสู้ไหวไหมเนาะ เราเจอตัวของแท่นบูชายักษ์ด้วยนะครับ ตัวของเอวานเนี่ยค่อนข้างจะลำบากพอสมควรเนาะเพราะว่ามันลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับตัวของแท่นบูชายักษ์เนี่ย นี่นะครับโอ้โห เลออทัสไม่เจ็บเลยนะครับเนี่ย คือเจ็บจากการโดนโจมตีปกติทั้งนั้นเลยครับนี่เนาะ damage เวทคือน้อยมากๆเลยนะ น่าจะไหว โอ้ นี่นะครับเริ่มลำบากเนาะเวลาเจอตัวที่โหดๆด้วยกันเองนะครับ ก็ดูให้รู้แล้วกันครับว่าตัวของเอวานเนี่ยไม่ได้เก่ง เวอร์นะครับถ้าดูแล้วมันดูแบบ damage มันเวอร์เนี่ยเพราะว่า บางครั้งเราไม่ได้เจอคนที่เก่งมากนะครับ อาจจะชนะได้อยู่นะ หวังว่านะครับ เฮ้ยชนะได้อยู่เนาะโอเค รอบนี้เราโชคดีด้วยเนาะเราได้ เอวาน2ดาวทองเนี่ยมาตั้งแต่ตาที่3ตาที่2เลยนะตาที่3ดิ โอเคครับ ไหวนะครับชิวๆเนาะ โอ้แต่ว่านี่นะครับติดตัวของป้องกันเด็ดขาดนะครับบวก3ครั้งเนาะ ถ้าเอวานไม่รีบปิดเกมเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากครับ นี่นะครับมันจะมีตัวของป้องกันเด็ดขาดโอ้อันนี้มี6ป้องกันเด็ดขาดเลยนะครับ น่าจะลำบากหน่อยเนาะรอบนี้ แต่ไม่น่าจะ เกิน ปัญญาของตัวเอวานนะครับน่าจะพอไหวอยู่ นี่นะครับคือเลือดไม่ลดเลยนะครับเพราะว่ามันมีตัวของโล่นะ นี่นะครับโล่ยังหายไม่หมดเลยนะ ตัวของเอวานมันก็จะแพ้ตัวของโล่แล้วครับ ก็จริงๆเนี่ยคลิปรีวิวตัวของเอวานนะครับในอารีนาแล้วก็เป็นตัวสกินของเอวานนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ